วิทยาลัยการอาชีพอินบุรีเป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งเมื่อวันที่18มิถุนายนพุทธศักราช2540ปัจจุบันมีเนื้อที่ประมาณ57ไร่ตั้งอยู่เลขที่91หมู่2ถนอนอินบุรีหนองสุง่ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยมีปรัชญาวิทยาลัยคือ สร้างคนดีมีทักษะอาชีวะบริการงานวิชาชีพสู่ชุมชนวิสัยทัศน์เป็นแหล่งเรียนรู้วิชาชีพสู่มาตรฐานสากลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรที่เปิดสอนหลักสูตรแกนมัธยมหลักสูตรวิชาชีพระยะสัน้น3-225ชั่วโมงช่างซ่อมประกอบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายสร้างเว็บเพจกราฟิกตัดต่อวิดีโอ ช่างกลโรงงานและเชื่อมโลหะเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์จากโลหะช่างไฟฟ้ากำลังเดินสายไฟช่างทำความเย็นช่างยนต์จักรยานยนต์เครื่องยนต์เล็กและเครื่องมือกเกษตรบัญชีบัญชีครัวเรือนการขายการค้าปลีกอาหารและขนมเครื่องดื่มสมุนไพรคุกกี้ เบเกอรี่ศิลปะประดิษฐ์เพ้นสีหวงกุญแจเครื่องจักรสารดอกไม้ประดิษฐ์จีบผ้างานพิธีการและหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตามความต้องการของชุมชน สูตรที่เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชระบบปกติระยะเวลาเรียน3ปีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสระบบทวิภาคีระยะเวลาเรียน2ปีเรียนที่สถานศึกษาหนึ่งปีและฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ1ปีมีรายได้ระหว่างตึงกงานร,ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสภาคสมทบ เรียนเสาอาทิตย์แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างบนโรงงาน แผนวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชา,าการบัญชี แผนวิชา oh. คอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาการท่องเที่ยว รางวัลที่สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา2562รางวัลสถานศึกษาตลอดภัยประจำปีการศึกษา2563รางวัลหลักสูตรต่อเนื 2, ่อ 2, งเชื่อมโยงประจำปีงบประมาณ2568วิทยาลัยการอาชีพอิงบุรีมุ่งมั่นผลิตคนดีมีทักษะ